สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ สวัสดีเช้าวันทำงานทุกๆคน นะครับ หนูก็ ยังทำงานนะครับ อยู่ที่ จะบอกเขาใหญ่ก็ได้นะฮะเขาใหญ่น้ำตกตายายที่จังหวัด นครราชสีมา นะฮะก็ เมื่อวานถ่าย ถ่ายหนังค่อนข้างที่จะ ดึกนะฮะวันนี้ทางกองก็เลยนัดสายหน่อยนะฮะนัดประมาณเที่ยง ซึ่งตอนนี้ก็ ที่กำลังจะอัดคลิปนี่ขณะนี้ สิบเอ็ดโมงพอดีนะครับนะฮะสิบเอ็ดโมงพอดี ก็ เอ่อจะมาพูดถึงเกม เกมเมื่อคืนนี้นะครับในเกม FA Cup นะครับรอบสาม ที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่บอกว่าเออ หนูก็ เออก่อนอื่นนะฮะขอบคุณมากๆก่อนอื่นเมื่อเช้าเปิดมาดีใจนะครับ นะฮะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับโดยเฉพาะกด subscribe ให้นะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดหมื่นแล้วนะฮะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับทุกคนดีใจ นะครับ ก็ อย่างที่บอกแหละครับว่าเราก็ ทำตาม ภาษีภาษาทำตามที่เราเรารักเราชอบนะครับทำในสิ่งที่เราชอบ นะครับก็ถ้าใครชอบก็ขอบคุณมากๆนะครับที่กด subscribe ให้กดไลค์กดแชร์นะครับ เกมการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้หนูมาอัดคลิปนะฮะประมาณสิบนาทีก็ก็หนูก็บอกไปแล้วว่า อย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่า พลพรรค หงแดงนะครับ ต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะคือคำว่าไม่มีโมเมดซาลาห์ กับไม่มีวัตรุเอนโด หนูพูดอยู่เสมอนะครับหนูเคยพูดแล้วคลิปก่อนหน้านี้เคยไปฟังย้อนหลังได้ว่า ในวันที่บาร์เซโลนา ชนะเราสามประตูต่อศูนย์ในคัมนู แล้วกลับมาเจอ ที่แอนฟิลด์ โดยไม่มี ตัวผลิตสกอร์อย่างโมเมดซาลาห์มีใครกล้าที่จะคิดบ้างว่าบาร์เซโลนาจะชนะ ลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ ที่แอนฟิลด์โดยกองหน้าดีวอกโอลิกี้ หนูไม่ได้บูลลี่โอลิกี้นะว่าว่าเขาก็ยังเป็นเทพสำหรับทีมเราเสมอนะฮะยัง เป็นคนที่ มีลูกมหัศจรรย์ในวันที่เราต้องการสกอร์ในวันที่เราต้องการสามแต้มยังจำได้เจอเอเวอร์ตัน นะฮะฟันไดยิงหลังเท้าปิ้นๆไปชนคานจากนั้นพิกฟอร์ดปัดเข้ามาในสนามโอลิกี้มงสามแต้มซะอย่างนั้น ก็ ก็จำได้หลากหลายเหตุการณ์นะครับแต่หนูอยากจะอธิบายว่า มันมันมันไม่ใช่ว่า เวลาถ้าเป็นหนูนะถ้าเป็นหนูนะเอาเอาเอาตัวเองก่อนดีกว่านะถ้าตัวเองเนี่ย เวลาคิดอะไร วิเคราะห์อะไรหรือวิพากษ์วิจารณ์บอลเนี่ย หนูก็จะเต็มที่ก็จะมีแค่สองฝั่ง มีแค่สองสอง สองหน้านะ คือ และโดยเฉพาะ จะไม่มาแบบฟันธงโอ้เกมนี้มีโอกาสเป็นไปได้สามสามหน้านะ อาร์เซนอลชนะก็มีโอกาส โอกาสที่อาร์เซนอลชนะมีสูงเพราะเล่นในบ้านเอมิเรตสเตเดียมแล้วก็โอกาสที่จะบุกมาเสมอก็มี แล้วก็โอกาสที่จะ ลิเวอร์พูลจะเก็บบุกมาชนะก็มี <laughs> คือถ้าฟันธงเนี่ยเอาจริงถ้าวิวิวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยสามทางพูดได้แต่ถ้าฟันธงเนี่ย หนูมักจะฟันธงแค่สองหน้าลองไปย้อนดู สังเกตย้อนดูหลังๆหนูไม่มีมาสามหน้า ซึ่งถ้าจะฟันธงสามหน้าเนี่ยเด็กสามขวบ เด็กอนุบาลก็ฟันธงได้ มันไม่ได้เรียกฟันธงฟันธงมันไม่แค่สองหน้าเผื่อว่าออกหน้าที่สามแสดงว่าคุณผิด คุณคิดผิดซึ่งคนเราผิดได้ หนูก็ผิดเยอะแยะถูกปะล่ะ นะฮะหนูก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นหนูเนี่ยหนูจะฟันธงนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะ เมื่อเมื่อเมื่อเกมเมื่อคืนเนี้ย เจอร์เก้นคล็อปออกมาอ่าบทสัมภาษณ์เมื่อคืนนี้เจอร์เก้นคล็อปออกมาพูดแล้วว่า เขาจะไม่เอาเสมอ หลังจากจบครึ่งแรกที่หนูขึ้นหัวข้อว่าโอ้ถ้าเล่นอย่างนี้ก็มอบอ่ะ ก็หนูก็คิดเหมือนกันนะฮะครึ่งหลังเจอร์เก้นคล็อปต้องต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปดูในไลฟ์ได้ที่หนูหนูไลฟ์ไว้เมื่อคืนนี้หนูพูดอย่างนี้เลยว่า หนูเชื่อว่าเกมเนี่ยไอ้ที่หนูบอกว่ามอบเนี่ยหมายความว่าคือถ้าเล่นแบบครึ่งแรกเนี่ยถ้าครึ่งหลังคุณจะออกมาแล้วเล่นแบบครึ่งแรกเนี่ยมอบเถอะ เพราะว่าครึ่งแรกเราต้องยอมรับตรงๆว่า ในเกมบุกของอาร์เซนอลมันดูวูบวาบ มันดูหวือหวากว่าเยอะ นะครับแล้วก็เราไม่มีโอกาสยิงเข้ากรอบเลย มีโอกาสยิงสองครั้งไม่เข้ากรอบเลยครึ่งแรก อาร์เซนอลนะครับ มีโอกาสยิงสิบสามครั้งเข้ากรอบห้าครั้ง นั่นหมายความว่าห้าครั้งนี่อาร์เซนอลก็ไม่ได้ข่มเพราะว่าถ้าย้อนมองย้อนกลับไปเนี่ย อาร์เซนอลเล่นลอนดอนเจอบี้แมตช์เอ่อลอนดอนดาร์บี้แมตช์เจอกับเวสต์แฮมเนี่ยอาร์เซนอลมีโอกาสเยอะ แต่ไม่คมกันเองเพราะฉะนั้นปัญหาของอาร์เซนอลตอนนี้หนูเชื่อว่า มันอยู่ที่หน้าเป้า ไม่รู้ใครคิดเหมือนหนูหรือเปล่านะแต่ว่าก็ต้องกราบขอโทษแฟนอาร์เซนอลนะฮะกราบขอโทษที่ละลาบละล้วงในการที่หนูเป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็มองไปถึงปัญหาในเกมของอาร์เซนอล ด้านข้างทำทำเกมดี ด้านข้างไม่ว่าจะเป็นแต่ว่าบูกาโยซาก้าฤดูกาลนี้ก็ดู drop ไปในการทำประตูนะ ดู drop ไป นะครับ มาร์ติเนลลี่ถามว่าหวือหวาไหมก็หวือหวาแต่ก็ มันก็จะมี หลายช็อตที่ครึ่งหลังมาร์ติเนลลี่กระชากลากเลื้อยผ่านอาโนไปได้ประมาณสามช็อตมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ สองหรือสามช็อตนี่แหละ แต่มันแบบหวือหวาเลยอ่ะ แบบรอดดื้อๆอาโนเหมือนกลวยอ่ะเมื่อคืนนี้มีอยู่สองหรือสามช็อตนี่แหละแต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วก็ ช่วยกันรับดีเนี่ยหนูชอบแบบเนี้ย คืออาโนเลี้ยงโดนเลี้ยงผ่านได้ไม่เป็นไรแต่มึงต้องมีตัวซ้อนแต่สมัยก่อนมันไม่มีตัวซ้อนไง คือคือการเล่นบอลน่ะถ้าสมมติว่าไอ้ตัวกองหน้าคู่ต่อสู้เนี่ยจี๊ดๆเนี่ย ตัวแรกเข้าไปเลย มึงเข้าไปเลือกทางใดทางหนึ่งเลยแล้วตัวหลังเนี่ยคอยซ้อนอีกทางหนึ่งเข้าใจไหมหมายความว่า สมมติพอพอเทนเข้าทางซ้าย แม่งกระชากอ่ะพอพอเทนเข้าทางขวามือของของคู่แข่งเนี่ยแม่งกระชากออกซ้ายคู่คู่คู่ไอ้ตัวที่ซ้อนเนี่ยจะต้องไปดักอยู่ขวาแล้วก็เอาไปแดกเมื่อคืนเนี้ย ลิเวอร์พูลทำแบบนี้ดีๆมาก นะครับ อย่างที่บอกว่า เอ่อเกมครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยมันมันมันต่างกันโดยเฉพาะ นาทีที่หกสิบห้าหรือเจ็ดสิบอ่ะที่เปลี่ยนโชต้าลงมาหนูจำไม่ได้ว่านาทีเท่าไหร่ พอเปลี่ยนโชต้าลงมานะครับเอาอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ออก นะครับเอาเคอร์ติสโจนออก เอาฮาวิเอเลตออก เกมมันเปลี่ยนไปแบบ คือมันดูวูบวาบ ต้องยอมรับก่อนว่าดิโก้โชต้าเป็นตัวโจ๊กเกอร์เป็นตัวแบบ ตัวฟรีอ่ะ ถ้าเป็นไพ่แบบผสมสิบเนี่ยคือจับจับจับคู่กันอะไรก็น็อกอ่ะ มันเป็นตัวโจ๊กเกอร์จริงเมื่อคืนโชต้าบอกเลยว่าใช้ประสบการณ์ความเก๋า ความนิ่งไม่ว่าจะเป็นการกระชากบอลการคลองบอลเพื่อจะเรียกฟาวล์ หรือในจังหวะเกมเร็วที่จะต้องเฮ้ยจ่ายแล้วโชต้าคือมั่นใจมากเมื่อคืน เกมมงลูกมงนะครับ บางลูกที่เราคิดว่าไม่น่าโชต้าขึ้นไม่ถึงหรอกเอ้าไอ้สัตว์มงชนถักชนคานซะอย่างนั้น ที่กระดอนออกมาแล้วดาวินนุนเยสซ้ำออกไปนะนะลูกนั้นเราก็เอ้า โชต้ามงได้นะ คือเราก็ดูแปลกใจดูประหลาดใจ คืออย่างหนึ่งที่หนูที่หนูบอกที่หนูบอกไว้ก่อนอันนี้แล้วว่า ไม่ว่าจะขาดใครก็แล้วแต่ นะครับแต่อย่าขาดคล็อป แฟนลิเวอร์พูลเชื่อหนูไหม ขาดใครก็ได้แต่อย่าขาดเจอร์เกนคล็อปเพราะว่าเมื่อคืนนี้เจอร์เกนคล็อป แสดงให้เห็นอภินิหารในในมันสมองเขาอีกครั้งหนึ่ง ในกลยุทธ์ของเขาที่เขากล้าที่จะตัดสินใจ เปลี่ยนคอนนี่คอนเนอร์แบ็คแบ็คคอนเนอร์แบดลี่ลงมา บ๊อบบี้คลาร์ก เยาวชนซึ่งแฟนลิเวอร์พูลโอ้โหเจอกับอาร์เซนอลมึงเอา แบดลี่ลงมาบ๊อบบี้คลาร์กอะไรอะคล็อปมึงคิดอะไรอยู่อะหนูเชื่อว่าแฟนหงส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่ด้วย คิดว่าเฮ้ยคล็อป มึงทำอะไรลงไปรู้ตัวไหมเนี่ยเข้าใจไหม หลังจากที่เรามองไปข้างสนามแล้วเห็น คอนเนอร์แบดลี่กับบอบบี้คลาร์ก แฟนลิเวอร์พูลต่างต่างต่างมีมีข้อสงสัยในใจว่าได้เหรอ คล็อปอย่างนี้ก็ได้เหรอ และแม่งได้ นี่แหละ หนูถึงบอกไงนี่คือกึ๋น นี่คือคือมันสมองของเจอร์เกนคล็อปที่ ดูอยู่ตลอดเวลา นะครับ หนูว่าอาร์เตต้ากับกับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยในการทำทีมเนี่ย ในการในการคุมลูกน้องเนี่ยในการพูดจิตวิทยาหรืออะไรต่างๆนานาไม่ได้แพ้กันหรอก ทางด้านจิตวิทยานะ แต่แพ้กันตรงที่ว่า กูเริ่มก่อน ใจกูได้ก่อน คือมิเกลอาร์เตต้าก็เห็นอยู่ว่าลูกทีมเนี่ยบุกหนักบุกหนักแต่ว่าจบสกอร์ไม่ได้ แต่ก็ยังนั่งเฉยๆโดยที่ไม่คิดที่จะเปลี่ยนอะไรออกมาหนูถามว่าไปเปลี่ยนนาทีที่แปดสิบกว่ามันทันเหรออาร์เตต้า นี่คือบ่งบอกได้อย่างว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจอร์เก้นคล็อปสังเกตดินาทีที่เจ็ดสิบถ้าเกมไม่ดีขึ้นหรือเกมไปรองหรือแม้กระทั่งเกมนำอยู่เจอร์เก้นคล็อปจะเปลี่ยนเกมเพื่อจะให้มัน ให้มันดูเสถียรขึ้นให้มันดูโอเคขึ้น อาร์เตต้าเปลี่ยนอ่าใครลงมาตอนนั้นเปลี่ยน เอมิลสมิธโลเหรอหรือใครอ่ะเบอร์สิบแล้วก็ ไอ้ที่เคยอยู่กับ นั่นแหละ ที่เคยเคยอยู่กับฟูลแลมหรืออยู่กับทีมไหนนั่นแหละกองกองหน้า หนูก็จำไม่ได้ อาร์เตต้ามาตัดสินใจเปลี่ยนตอนมันสายไปแล้วไง แล้วเมื่อคืนเนี้ยต้องยอมรับว่า นะฮะแฟนลิเวอร์พูลได้เห็น อะไรลางๆในนัดถัดไป หนูเชื่อว่าฟอร์มการเล่น แบบเนี้ย นะฮะลิเวอร์พูลก็ยังมีหวังว่าเฮ้ยเราสามารถจะเก็บ ฟูลแลมได้นะครับในบ้านแล้วก็น่าจะได้สกอร์ถ้าหนูเป็นคล็อปนะ หนูจะให้ยิงขาดขาดไปเลยสามศูนย์เนี่ยสี่ศูนย์ในบ้านตัวเองอ่ะ ยิงแม่งเลย แล้วนัดหลังก็ไปเอาไอ้พวกคอนเนอร์แบดลี่ลงบ๊อบบี้คลาร์กเบนโดกอะไรเงี้ยเอาเอาลงมาหาประสบการณ์ในถ้วยคาราบาวครับนะ ถ้าถามหนูนะหนูคิดว่า แฟนลิเวอร์พูลน่าจะเห็นแล้วล่ะว่าเออเฮ้ยหลังจากที่ คอนเนอร์แบดลี่ลงมา มาเล่นเป็นแบ็คขวาเทนไปเล่นเป็นตรงกลาง เมื่อคืนต้องต้องก็ต้องยอมรับว่าเคอร์ติสโจนในการเล่นกลางนะฮะตัว holding ยังมี moment moment หนึ่งช่วงสั้นๆก็จะเออก็จะดี จ่ายบอลได้ครองบอลดีแต่ก็ ม้วนเยอะไปหน่อย นะฮะ ถ้าเกมกับฟูลแลมเราก็จะเห็นรูปแบบเห็น pattern แล้วว่า เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ เอาดาวินไปเล่นซ้ายดูวูบวาบดูแข็งแกร่งดูแข็งแรงกระชากทำให้เบนไวท์เมื่อคืนนี้ไม่สามารถขึ้นได้เลย ดิโกโจต้าหน้าเป้าไปเลยนะฮะ ถ้าไม่งั้นกักโปลงมาอยู่ตำแหน่ง อ่า กลางรุก มีสองตัวอยู่ข้างล่างก็อาจจะเป็นใครอะกราฟินแบกกับเคอร์ติสโจนหรือฮาวิเอเลียต เคอร์ติสโจนอะไรก็ว่าไป นะครับ แล้วก็หลังสี่ตัวนะฮะฟูลแลมกับ ลิเวอร์พูลหนูลิเวอร์พูลฟูลแลมหนูว่าฟันไดไม่รู้ว่าหายเจ็บทันไหมแต่นัดแรกไม่น่าทันก็ยังใช้เนี่ยแผงเดิม ควันซ่า คู่กับ โกนาเต้แบ็กซ้ายเป็นโกเมสนะฮะแบ็กขวาเป็นเทรนต์ หนูก็เชื่อว่ายังยังยังมีโอกาสที่จะ ผ่านเข้ารอบได้เกมสองสองแมตช์นะ ขอแค่ว่าเล่นในแอนฟิลด์แล้วมันมันจบให้ได้ยิงกันให้คมนะฮะ ขออนุญาตนะครับ คุยไปด้วย อันนี้กาแฟผสมอ่าโอเอ่อโอวัลติน กินกาแฟอย่างเดียวไม่ได้ ใส่แม่งสองฟองเลย <laughs> เขามีอ่ะเขามีไอ้พวก three in one ในในห้องให้ ใส่โอวัลตินไปแล้วแล้วก็แบบอยากอยากลองกินกาแฟผสมก็ได้อยู่ ชื่นใจ เรื่องหิวข้าว <laughs> เมื่อวานกินข้าวเย็นตอนบ่ายสี่โมงเย็น แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยหิวมากเมื่อคืนโหยมาก ดูบอลก็ไม่รู้จะใช้ energy อะไรเยอะแยะ <coughs> นั่นแหละหนูก็เชื่อว่ามันก็เป็นเกมที่ เป็นการโชว์กึ๋นหรือว่าโชว์กับศักยภาพของเจอร์เก้นคล็อปอีกอีกหนึ่งเกม ในในเกมเมื่อคืนนะ ก็หวังว่า นะครับเราผ่านอาร์เซนอลไปนะครับ ไม่รู้รอบต่อไปจะจับฉลากเจอใครดีนะฮะเดี๋ยวคืนนี้อ่ะมาเก่งก่อนเกมสักนิดนึง ไม่ได้ดูข้อมูลอะไรเกี่ยวกับแมนยูเลย นะฮะขอโทษทีที่อาจจะ อันนี้ตามตาม live score ไม่ได้เข้าไปในเว็บ WhoScored อะไรเลยนะฮะ วีแกน แอตเลติก นะครับโอ้โหวีแกนก็ผลงานก็ไม่ดีอ่ะ แต่ห้าห้านัดหลังล่าสุดนะครับ <coughs> วีแกนนะฮะ ก็ บุกไปแพ้เรดดิ้ง นะครับแล้วก็เฝ้าเป็นเจ้าบ้านแพ้ดาร์บี้ ทีมเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยว <laughs> นี่อะไรอะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย คาริคา คาริสลี่ยูไนเต็ดโอ้ ทีมอะไรก็ไม่รู้นะฮะวีแกนชนะไปสองศูนย์แล้วก็มาเสมอกับ อะไรวะเนี้ย บาร์นสลีย์อ่าเสมอบาร์นสลีย์หนึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนห้านัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็อ่าหนึ่ง แพ้บาเยิร์นมิวนิก ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะตกรอบไป ศูนย์หนึ่ง แล้วก็บุกมาคว้าแต้มทองสำคัญนะฮะที่แอนฟิลด์ ศูนย์ศูนย์ บุกไปแพ้โค้ชทีมอย่างขุนค้อมเวสต์แฮม สองศูนย์ แล้วก็ โชว์ผลงานใช้ไร ชนะแอสตันวิลล่า สามสอง เกมนี้มันมากบอกเลย แล้วก็ บุกไปแพ้โค้ชทีม แห่งเกาะอังกฤษก็คือนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ห้านัดหลังสุดกับวีแกนแอตเลติก กับห้านัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันเลยนะฮะแพ้สามชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง นะครับ คืนนี้นะฮะ ขอดู line up หน่อยมาอย่างว่า line up ไม่มาหรอ ยังไม่มาเว้ย ไม่รู้เลยนะฮะ เอาเป็นว่าคาดการณ์แล้วกันนะครับ ก็เชื่อว่า เจอกับวีแกนแอตเลติก มันก็ไม่มีอะไรจะต้อง มันไม่มีอะไรจะต้องปฏิเสธว่าเฮ้ย คือแมนยูเนี่ย ฤดูกาลเนี่ย เป้าหมายคืออะไร ต้องถามตัวเองก่อน นะครับ ไม่ได้บูลลี่นะ เอาจริงๆอันนี้วิเคราะห์แบบจริงจังไม่ได้บูลลี่นะครับ เพราะว่าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็ตกไปแล้วนะฮะ ใน คาราบาวครับ ก็ตกไปแล้ว นะฮะ ในพรีเมียร์ลีกถามว่าจะลุ้นแชมป์เหรอ จะต้มไก่แดกเดี๋ยวก่อน สมาธิไม่มีพูดเลยเนี่ยเอ้ยเฮียทั้งหนาฮะ หนูก็จะแดกมึง คือ หนูว่าแมนยูก็ ก็ถ้าถ้าถามว่า เอ่อตาม ทฤษฎีแล้ว ก็ยังมีไก่ขันอยู่นะฮะตามทฤษฎีอะไรของมึง ปะโทชีวิตกูต้องมาเจออะไรเนี่ย ตามทฤษฎีแล้วก็ยังได้อยู่แหละแต่แน่นอนแฟนแมนยูหรือว่าหลายๆทีมหนูก็เชื่อว่าเขาคงคิดแล้วแหละว่ามันมันเป็นไปไม่ได้นะกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับเพราะ ด้วยสถานการณ์ไก่ขันแบบนี้นะฮะเทนฮากก็จะไม่ค่อยชอบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ปิดประตูแม่งก็ร้อนต้องเปิดประตูไว้ <laughs> เอ่อ แมนยูฤดูกาลนี้นะฮะ ในพรีเมียร์ลีกก็ต้องแน่นอนนะฮะลุ้นติด top four นะครับ จะมีก็แต่ลุ้นไก่ขันนี่แหละอะไรของมึงเนี่ยจะมีลุ้นก็ลุ้นถ้วย FA Cup นี่แหละเอาจริงนะ ถ้าจะยังเหลือให้ลุ้นอยู่ถ้ายังยังมีให้แฟนแมนยูได้กระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่ก็ต้องเป็นถ้วยเนี้ย เพราะฉะนั้น แต่ก็เอาจริงถ้วย FA Cup ก็ยังไม่ง่ายสำหรับแมนยูนะฮะเราต้องวิเคราะห์และยอมรับความจริงเป็นจริงก่อนว่า ทีมใหญ่ๆ นะฮะที่ไก่ขันเนี่ยเขาก็ชอบเข้าเข้ารอบกันหมดแล้วนะฮะทีมใหญ่ๆที่ ที่ชนะกันเมื่อเมื่อเมื่อหลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยก็ทีมในพรีเมียร์ลีกก็เดินหน้าพาเลทกันชนะ แล้วเข้ารอบต่อไปกันเป็นใหญ่เป็นกันส่วนเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ มันก็ยังมีกระดูก อยู่หลายชิ้นนะฮะให้แมนยูได้ฝ่าฟัน แต่วันเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นวีแกนแอตเลติก ก็ตาม นะครับ มันไม่มีประตูไหนที่ที่แมนยูจะจะบุกไปเสมอเพื่อจะมาเพื่อจะมาเล่นเอาบัตรในโอทราฟฟอร์ดเงี้ยเหรอมันต้องชนะ ถ้าไม่อยากให้ทีมมีงานหนัก มากยิ่งขึ้นนะครับและหนูเชื่อว่าด้วยศักยภาพอะ ด้วยบรรดาศักดิ์อะยศถาบรรดาศักดิ์ที่แบบ มันมันจะเที่ยงนะมึงยังขันอยู่เหรอ ฮะ คือด้วยยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าตัวผู้เล่นด้วยศักดินาอะไรก็แล้วแต่ต่อให้ไปเยือนวีแกนแอตเลติกแมนยู ประตูเดียวเลยต้องชนะ และหนูเชื่อว่าก็ชนะได้ นะครับหนูเชื่อว่าชนะได้ คือคือ นั่นแหละอย่างที่หนูเคยวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ไปหลายๆครั้งด้วยศักยภาพของแมนยู นะครับต่อให้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บแต่ตอนนี้มีผู้เล่นบางคนที่เริ่มกลับมาหายเจ็บแล้วอาจจะได้ลงมาเคาะสนิม มาตินงมาติเนสอะไรเงี้ย หนูว่าอาจจะได้มาลงมาเคาะสนิมโดยเฉพาะ เด็กดาวรุ่งนะครับถ้วยเนี้ย ไปเยือนวีแกนก็จริงแต่ว่าแมนยูสามารถ ชนะได้สบายๆเอาจริงพูดตรงๆนะแบบไม่ได้บูลลี่วีแกนนะ แมนยูส่งสำรองยังชนะเลย หนูเชื่อแบบนั้นเพราะว่าศักยภาพของแมนยูมันมันเหนือกว่าทุกประตู มันเหนือกว่าอยู่แล้วนะฮะ ก็หวังว่า แมนยูในวันนี้นะ จะเดินหน้าคว้าสามแต้มนะครับ ฟันธงครับ ไม่มีเสมอ ไม่ใช่เดินหน้าคว้าสามแต้มโทษที เดินหน้าคว้าชัยชนะเพื่อเข้ารอบต่อไปนะฮะเข้ารอบสี่ต่อไป ไม่มีฮะวันนี้ไม่มีประตูแบบเสมอไม่มีประตู ชนะ ไม่ไม่ไม่มีประตูแพ้แมนยูชนะวีแกนแอตเลติกสถานเดียวนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ใจหนูเนี่ย ก็อยากจะให้แมนยูแพ้แหละ อยากให้แมนยูตกตกรอบนะครับมันมันได้คอนเทนต์ดี มันได้สนุกสนานดีมันได้หยอกล้อหยอกเอินกันอะใจนะใจนะอยากให้แมนยูตกรอบแหละจริงๆแต่ว่าเราเราเรารู้กันอยู่ดีเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าว่าสถานการณ์หรือว่าสถานการณ์ของทีมหรือว่าจะเป็น นั่นอย่างที่บอกแหละผู้เล่นเอ้ยอะไรเอ้ยต่างๆนานามันมันเทียบกันไม่ได้ นะครับ ยังไงก็ เอ๊ะ แต่ถ้วย FA Cup นี่หว่า มันมีพลิกล็อกแล้วยัง ไอ้ถ้วยนี้มันมันเป็นมันเป็นถ้วยแบบจอมพลิกล็อกนะแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ เฮ้ย ไม่ใช่นะวีแกนไม่ใช่แจ็ค และแมนยูก็แจ็คใช่เหรอยักษ์ใหญ่ดิยักษ์ใหญ่ โค้ชทีมแห่งเกาะอังกฤษ ตำนานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในถ้วย FA Cup มันจะเกิดขึ้นไหมเนาะ ไอ้ยา ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่เกิดหรอกเชื่อดิ แต่ใจลึกๆอะ ในฐานะที่แฟนลิเวอร์พูลก็ก็อยากให้แมนยูแพ้นะ แต่ด้วยมองสถานการณ์แล้ว <laughs> ไม่มีไม่ทางอะยังไงแมนยูก็น่าจะผ่านเข้ารอบนะครับ อ่ะก็ก็ขอให้เป็นชัยชนะที่ที่ดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาใจช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าการที่แมนยูชนะวีแกนได้หรือว่าแต่ในฤดูกาลเนี้ยนะหลังๆมาเนี่ยแมนยูแต่ละนัดแต่ละนัดเนี่ยในการที่จะชนะคู่แข่งเนี่ยมันเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจให้กับ แฟนๆเดาเหล่าเดอะเรดอาร์มี่ ก็อยากจะให้ หลังจากหดหู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์มามันควรจะมาแบบขึ้นเคลง กับวีแกน นะครับ หนูเชื่อว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับวีแกนแอตเลติกแล้วก็ คว้าชัยชนะเดินหน้าเข้ารอบต่อไปนะครับอ่ะ สุดท้ายนี้นะฮะก็อย่างที่บอกว่าเมื่อคืนนี้เป็นเกมที่สนุกสนานมากนะครับ หนูเพิ่งหนูเพิ่งไปฟังสถิติมา ในถ้วย FA Cup เนี่ย นะฮะ อ่ะหมดแล้ว เหมือนหิวข้าวอ่ะหิวจริงเนี่ย ในถ้วย FA Cup นะเฉพาะ FA Cup นะ อาร์เซนอลเพิ่งแพ้คาบ้านกับลิเวอร์พูลเนี่ย ล่าสุดนี่เมื่อไม่นานมานะหกสิบสี่ปี หกสิบปี คุณพระช่วย ฟังสถิติแล้วตกใจก็คือ อาร์เซนอล นะฮะ แพ้ให้กับลิเวอร์พูลในถ้วย FA Cup นะคาบ้านให้ลิเวอร์พูลนะ ล่าสุดเมื่อหกสิบปีที่แล้ว คุณลุกเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทั้งเรา The The Red นะฮะก็คือแฟนลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็ The Red อ่า Red Machine คือแฟนลิเวอร์พูลนะครับ Red Army คือแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ เชียร์บอลกันได้ขิงกันได้นะฮะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กิมนะครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เข้ารอบต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะฮะโดยเฉพาะกด subscribe ให้ขอบคุณจริงๆขอบคุณจากหัวใจตอนนี้ก็ เจ็ดหมื่น sub แล้วนะฮะหวังว่านะฮะทุกคนจะเมตตานะครับกด sub ให้ให้ถึง หนึ่งแสน sub โดยเร็ววันนะฮะถ้าหนึ่งถึงหนึ่งแสน sub เนี่ยหนูจะเอาเสื้อทีมฟุตบอลนะฮะที่ใหญ่ของอังกฤษมาแจก เออนะมาแจกในช่อง YouTube นี่แหละนะครับ อ่ะ ก็ก็ดีใจกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วก็หวังว่ารอบต่อไปอยากเจอใครดีนะฮะอยากเจอใครดี อยากเจอใครพิมพ์มาหน่อยดิ นะฮะส่วนตัวหนูเนี่ยอยากเจอวีแกนนะครับเพราะว่า วีแกนเตะวันนี้นี่ เฮ้ย วีแกนได้ติดเจอกับแมนยูนี่เจอวีแกนไม่ได้ ถ้าเจอวีแกนนั่นแสดงว่าแม่เฮ้ยบ้าแล้วฟันธงว่าแมนยูชนะมึงจะไปเจอวีแกนได้ไงโอ้ตายแล้ว เฮ้ยสมองมันสับสนโทษทีโทษทีโทษทีนะฮะ ใครก็ได้ นะ แต่แมนซีอย่าพึ่งแล้วกันนะฮะหลายคนก็ห้าวเหลือเกินขอเจอแมนซีแหมพวกคุณลุงจ้อง เอาตบเด็กไปก่อนเอาทีมเล็กๆไปก่อนนะ ขอเจออะไรก็ได้นะ ลืมไปบอกว่าจะเจอวีแกนเอ้ยวีแกนก็เตะแมนยูถ้าเจอวีแกนแสดงว่าแมนยูก็แพ้วีแกนบ้าบอ นะ <laughs> เออ เออ <laughs> เราชนะไปแล้วนะ ตัวเองก็ต้องชนะตามเขาเด้อ รู้นะ ว่าถ้า แพ้ มันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ชนะก่อนได้เปรียบเด้อ รู้ไหมชนะก่อนได้เปรียบ <laughs> อย่าแพ้เขานะนะนะเพราะฉันเชียร์อยู่อยู่อยู่ <laughs> เอ่อบอกเลยคืนนี้ตีสามสิบห้า ถึงจะดึกยังไงก็จะอยู่รอแช่งเอ้ยไม่ใช่จะอยู่รอเชียร์นะฮะ โทษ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  จะอยู่รอเชียร์แน่นอนคืนนี้ ตีสามสิบห้าลิเวอร์พูลเตะไปแล้วชนะไปแล้วแต่คืนนี้เราจะอยู่รอเชียร์คุณ อย่าแพ้เขานะวีแกนแอตเลติก